สวัสดีจ้าพี่น้อง ก่อนลงไหนา เข้ามาสู่โหมดปกติแล้วนะคะ ไปตามน้ำอยู่มื้อหนึ่ง เข้ามาสู่โหมดปกติแล้ว ก่อนจะลงไหนากะ อันนี้ไปก่อนเลย กาบาเมทนะคะทุกคน แกะยาก มันเป็นจั่งใดบ่รู้ เท อันนี้มาชงอยู่นาเลย เท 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 ไม่มีแก้วเชควันนี้ ลืมเอาแก้วเชค ลืมเอาแก้วเชคมา อันนี้นะคะ อะไรอยู่นำแน่ ตัวนี้จะกินแบบเย็นๆ กินเย็นเติมน้ำแข็งเองนะคะทุกคน กาบาเมทเป็นธัญพืชเพาะงอก 24 ชนิดที่แม่โบต้ากินเป็นประจำ เพราะว่าอยู่ไฮ่อยู่นาบ่ค่อยมีอาหารแบบหลากหลายกินเนาะ อีสานบ้านนาไม่ได้กิน บ่ได้กินอาหารแบบหลากหลาย กินอิ่มแต่ว่ามันไม่ได้ครบห้าหมู่ ไม่ใช่หมายความว่ากินข้าวไม่อิ่มนะ กินข้าวอิ่มแต่ว่าไม่ครบห้าหมู่ ก็จะเติมน้ำแข็งลงไป เป็นกาแฟเย็นแบบเจ้มจ้นเลยจ้า ถึงจะชงแบบ 3 in 1 ก็คือเจ้มจ้น เติมน้ำไปได้นิดนึง เพราะว่ากาบาเมทเจ้มจ้นมาก นี่ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง กินกาแฟเย็นสดชื่นไปเลย กาบาเมทเป็นธัญพืชที่แบบเป็นสารอาหารครบห้าหมู่ที่แบบว่า คุณหมอแนะนำให้กินเนาะจ้ะ คุณหมอแนะนำให้กิน กินดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย ขับถ่ายง่าย ไม่เครียด สารกาบาเมททำให้เราแบบไม่เครียดนะคะ อารมณ์ดี ถึงแม้โบต้าจะแบบเครียดๆไปบ้าง แต่ก็จะช่วยได้ ปรับสมดุลฮอร์โมน ขับถ่ายง่าย อันกินเป็นประจำจะให้ผิวพรรณสดใสเนาะ ผู้ใดที่เป็นวัยประจำเดือนก็จะบ่ค่อยปวด ประจำเดือนก็จะมาปกติ ทำให้เราไม่เครียด สำหรับเด็กน้อยหรือว่าผู้ใหญ่ที่บ่ชอบทานผัก ผักในนี้มี 24 ชนิด ธัญพืชเพาะงอก 24 ชนิดที่ทำจากที่แบบงอกนะคะ เป็นธัญพืชที่มีประโยชน์หลากหลาย ให้สารอาหารที่ครบห้าหมู่ได้เลย กินจ้ะพี่น้อง อันที่แม่โบต้ากินนี้ไม่ใช่แบบว่าเฮาไปซื้อนำตลาดแล้วก็มาโฆษณาเนาะค่ะ ซื้อเป็นที่คุณหมอแบบแนะนำให้เราทาน เป็นบริษัทที่เชื่อถือได้ คนที่เฮ็ดเพิ่นตั้งใจเฮ็ดให้คนป่วยผู้สูงอายุกินเนาะค่ะ แต่ว่ามันสามารถกินได้ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ เพราะว่าร่างกายของคนเฮาทุกคนนะคะ ต้องการสารอาหารให้ครบห้าหมู่จ้ะพี่น้อง อ่ะ กินจ้ะ เย็นเย็น สดชื่นเจ้มจนมาก กาแฟแก้วละ 30 บาทยังไม่เข้มข้นเท่านี้เลย ลองดูจ้ะพี่น้อง คลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ